ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู After Effects Render เป็น Alpha ไปใน Avid นะครับ ว่าต้องตั้งค่ายังไงบ้าง ปกตินะครับ ถ้าเราไม่ใช้ Alpha เลยเนี่ย เราจะ Render แบบนี้กัน ก็คือกดมาที่ Render นะครับ เราก็ตั้งค่าเป็นตรงนี้เป็น QuickTime แล้วก็ Format Option นะครับ เลือกเป็น DNxHR นะครับ เนี่ย เราก็เลือกตัวนี้ DNxHR SQ 8 bit จะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เรา เราก็แค่นี้เลย แล้วกดโอเค แล้วเราก็ render อันนี้จะเป็นแบบที่เรา render จาก After Effects ไป Avid โดยที่ไม่มีระบบ Alpha นะครับ ก็คือไม่ทะลุ ไม่ Transparency นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ Alpha ไปด้วยนะครับ ก็คือเจาะช่องอย่างเงี้ย ผมทำเทคไว้ เดี๋ยวผมจะไปทับบนภาพนะครับ ก็ตั้งค่าแบบนี้ เข้ามาที่ QuickTime เหมือนเดิมนะครับ เราก็เข้าไปที่ Format Option พอ Format Option นะครับ ตรงนี้เลือก DNxHR HQ HD อะไรนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ SQ 8 bit แล้วตรง Alpha ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็น Uncompressed ตัวนี้ครับ Uncompressed แล้วก็กดโอเค แล้วก็มาตรวจเช็คตรงนี้นะครับว่า Channel มี RGB บวก Alpha ยังนะครับ แล้วก็ค่าสีจะต้องเป็น Color แล้วก็มีบวกนะครับ แล้วส่วนข้างล่างคำว่า Color ตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Unmatch นะครับ เลือกเป็น Unmatch นะ แล้วก็กดโอเค ตัวนี้นะครับ พอกดโอเค อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Text Layer 3 ผมจะ render ไว้ที่ Desktop นะครับ ผม render แค่นี้นะ นี่แค่นี้ไม่กี่วินะครับ จะได้เร็ว แล้ว render เป็น text layer 3 mov ไว้ที่ desktop กด render นะครับ เดี๋ยวเครื่อง render แป๊บหนึ่งมันมี motion blur อาจจะนานหน่อย แล้วเดี๋ยวเราไปดูในด้าน Avid กันนะครับ อันนี้เสร็จแล้วฝั่ง After Effects คราวนี้เรามาดูฝั่ง Avid กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นที่ทำไว้นะครับ แล้วก็คราวนี้เราสามารถเอาเข้าได้ 2 แบบ 2 แบบนะครับ ก็คือ 1 คือ Import 2 คือ Link เลย Link เลยนี่ก็ง่ายนิยมกันนะครับ ก็ Link พอ Link นะครับ ก็ไปหาไฟล์เนี่ยครับ Text Layer 3 ที่ Desktop พอกด Open นะครับไฟล์ก็จะเข้ามาเลย ตัวนี้จะเป็น Alpha ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมวางให้ดู นี่ผมเอามาวางทับ ที่ไทม์ไลน์นะครับ ที่เป็นสีม่วงนี่คือลิงก์เนี่ย footage ก็ลิงก์อยู่นะครับ สีน้ำตาลตัวนี้คือ effect flip ภาพนะครับ ก็เนี่ยจะใช้งานได้ทันทีนะครับแบบนี้ แล้วคราวนี้ถ้าเรา import ได้ไหมนะครับอ๋อผมลืมบอกถ้าสมมติว่าเราลิงก์แล้วเรา transcode นะครับไม่ได้นะแต่ผมทำให้ดู ผมคลิกขวาแล้ว transcode นะครับ เหมือนจะทำ footage แล้วก็เลือกได้ดี Keep Start Frame Rate นะครับ แล้วก็เลือก ระบบจะบอกว่าเนี่ยครับ cannot ไม่สามารถ transcode ได้ ก็คือใช้แบบลิงก์ได้ ถ้าจะเอาเข้าไปใน Database ต้อง import นะครับ ก็ถ้าเลือก import แล้วก็เลือกอันนี้ text layer 3 นะครับ แล้วก็ option หน่อย ก็เลือกตรงนี้นะครับ do not invert อย่าลืมนะครับ do not invert ถ้า invert จะเจาะทะลุช่องตรงที่เป็น alpha จะกลับทางกัน เรา do not invert นะครับ แล้วเราก็โอเค แล้วก็ open แล้วก็ถ้ามีหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจาก frame rate ไม่ตรงกันหรืออะไรใดก็ตามเนี่ยจะขึ้นหน้าจอนี้ ถ้าตรงกันจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวแรกเนี่ยคือว่าจะให้สร้างอัลฟาไหม ตัวที่2เนี่ยจะไม่สร้างอัลฟานะครับ จะทึบๆไปเลย ก็คือถ้าเป็น text ก็จะอยู่บนดำไปเลยนะครับ แล้วก็ cancel เราต้องเลือกตัวแรกนะครับ RT mat แล้วเดี๋ยวตัวนี้ก็จะวิ่ง เหมือนจะวิ่ง 3 รอบนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ เพราะว่าบางระบบก็วิ่ง 2 บางระบบก็วิ่ง 3 รอบแรกจะเป็นการ create text ด้านบน รอบ 2 จะ create alpha นะครับ รู้สึกว่าจะวิ่ง 3 นะครับ เดี๋ยวลองดูดีกว่า อันนี้กรณีที่เราต้องการให้ไฟล์มาอยู่ใน Database นะครับ ถ้าไม่ต้องการเราลิงก์แล้วเราใช้เลยก็จบแล้วนะครับ อันนี้วิ่งรอบที่ 2 อันนี้จะเป็น create alpha วิ่ง 2 รอบนะครับ ก็จะอันนี้เป็นไฟล์นี้ฮะ สังเกตรูปกุญแจตัวนี้จะมีโซ่ ก็คือไฟล์นี้ลิงก์อยู่ ไฟล์นี้ไม่ลิงก์นะครับ ไฟล์ไม่ลิงก์เราก็ลองเอามาวางดู เดี๋ยวรอเครื่องโหลดแป๊บนึงนะครับ ยังขึ้นไฟล์ไม่ลิงก์อยู่ มาแล้วนะครับ ผมมาวางข้างหลังนี่ ข้างหน้าลิงก์ ข้างหลังไม่ลิงก์นะครับ ก็เข้าได้ 2 วิธีนี้ เลือกเอานะครับ แต่เป็นผมเวลาใช้ผมก็ใช้วิธีการลิงก์นะครับ ตัวนี้ จะเป็นแบบนี้ครับ ก็อันนี้สำหรับ การใช้งาน render จาก After เข้ามาใช้งานใน Avid ในระบบ Alpha นะครับ ถ้าไม่ Alpha ก็ render แบบเดิม บางคนไป render เป็น Animation มันหนักนะครับ มันหนัก มันเข้าได้เหมือนกันแต่มันหนัก ใช้วิธีนี้ดีกว่าครับ ก็คือทำโค้ดให้ตรงกับเขาเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ